ดีจ้าทุกคน มื้อนี้นางจะมาโชว์การเฮ็ดแจ่วหมากม่วงให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคน ก็คือกินส้มหมากม่วงหั่นล่ะเนาะ เริ่มแรกก็ใส่หมากพริกก่อน ใส่หมากพริกก็ใส่แป้งนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย มันคือหล่นเป็นก้อนจั่งซั้นนะ เอาบ่วงตักออกแหน่น้อยหนึ่งนะคะ ใส่หลายย้านมันหล่น ใส่ข้าวคั่ว โอ้ บ่แม่น เกลือค่ะ ตำๆ นะคะ คราวนี้ตำค่ะ ตำเข้าไป แล้วใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เอาความหวานจากน้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็มาตำยวกๆ หน่อยนึง แล้วก็มาใส่อีหยังบัดนี้ น้ำปลานะ แล้วก็ใส่ปลาร้าตื่ม เอาตอนมันใส่นำเนาะ เพื่อความแซ่บ ตำแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว เสร็จเรียบร้อยก็มากิน โอ้โห ดูสีหน้าการปอกมะม่วงนี่คือแบบเลิศค่ะ กินนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย กินปลาร้าทุกวันนี้บ่ย้านค่ะ ว่าจะมีปัญหาเรื่องตกขาว น้องสาวมีกินนะคะทุกคนค่ะ บ่ย้านค่ะทุกคนค่ะ ย้อนว่าเฮามีหยัง กินก่อนจั่งเว้ากัน ย้อนว่าเฮามีตัวช่วยดีๆ คือสาวผัวหลงนี่เองทุกคนค่ะ บอกเลยว่ากินง่าย